ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะ บรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ ฟ้าเปิดแล้วทุกคนคะ วันนี้รีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ คันนี้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะ รุ่นพิเศษหายาก วันนี้จัดมาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ สี Rouge Black นะคะ เป็นรถสีดำแบบ ดำแบบไม่ดำอะค่ะ ดำแบบไปทางเทานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีที่สวยมากๆ รถเพิ่งเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำหล่อให้นะคะ ทำสปงสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใดๆให้นะคะ ให้พร้อมใช้งาน อยากให้ส่งที่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ออกรถกับพลอยวันนี้กับโปรโมชั่นศูนย์บาทนะคะ จบทุกอย่างให้เพื่อนๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์วันนี้นะคะ ดูแลเพื่อนได้นะคะ มาเดี๋ยวมาทำความรู้จักคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก วันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท วันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ได้ขับ HR-V แล้วนะ สำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ นี่จ้ะนะคะ รถสีดำนะคะ Rouge Black นะคะ เป็นรถแบบสีดำแบบออกสว่างๆ เหมือน charcoal อะทุกคน ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ daylight ครบชุดเลยนะคะ ตัดหมอกด้วยนี่จ้ะนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยสลับ two-tone ค่ะ ยางคุณภาพดีๆโยโกฮาม่าให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจก เพื่อนๆเห็นสีเขาไหม จะพูดว่าเทาดำก็ไม่ได้ เขาเป็นสีดำทุกคนนะคะ มือจับโครเมียมแบบนี้มาให้นะคะ ประตูด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์ของ HR-V ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันที่มุมนี้นะคะ นี่คือรถสวยๆ คัดคุณภาพพรีเมียมมาให้อีกหนึ่งคัน HR-V ก็เป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะคะสำหรับตัว E Limited เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนรุ่น อี แอล แต่ไม่มีซันรูฟนั่นแหละทุกคนนะคะ ไฟท้ายค่ะได้ไฟนะคะเข้ามุมนะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ลายเส้นแบบนี้นะคะ จะมีสำหรับรุ่นพิเศษเท่านั้น หรือว่ารุ่นท็อปนะคะ กล้องหลังมีมาให้สำหรับพื้นที่ภายในนะคะ ได้เยอะมากๆนะคะ จุของได้เยอะนะ นี่จ้ะนะคะ ภายในนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆเลยนะคะ แผ่นรองยาง HR-V ตรงรุ่นค่ะ เบาะพับราบได้นะคะ นี่เป็นเบาะหนังนะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระ สามารถพับเบาะราบแบบนอนได้เลยอะทุกคนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับรถนะคะที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมแบบนี้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ ผู้โดยสารเชิญขึ้นรถได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นชุดเบาะหนังสีดำเพื่อนๆค่ะที่พักแขนมีมาให้นั่งกันได้สบายๆเลยนี่ค่ะ เพดานก็เป็นเพดานที่ไม่มีซันรูฟนะ แต่ได้ออปชั่นตัวท็อปแบบนี้เลยค่ะ นั่งกันได้สบายรถกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับที่นั่งของคนขับเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันนะคะ แบบนี้มาให้มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ด้วยจ้ะโอเคมาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะ HR-V E Limited ปี สอง องพันสิบหก นะ จะบอกว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ แค่แสนนิดๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ นี่จ้ะนะคะ ติดรถมาให้พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ รับสายวางสาย speaker ได้นะคะ ปรับนี่ค่ะ Phone Link Audio ต่างๆ เพื่อนๆค่ะ ได้ตรงนี้เลยนะคะ จอตรงกลางแบบ touchscreen เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลย มาดูกล้องมองหลังกันค่ะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาค่ะ แอร์นะคะ ได้แอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้นะคะ เพื่อนสามารถปรับอุณหภูมิเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กุญแจ Smart Keyless มีให้ สอง ดอกค่ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ตรงนี้มาให้ม่านบังแดดนะคะนี่มีกระจกนะคะ และไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะ นี่คือรถคุณภาพที่ตั้งใจคัดมาให้อีกหนึ่งคัน HR-V E Limited เครื่อง พันแปดร้อย เบนซินล้วนค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก วันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นะคะ เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยอยากได้แค่นี้ต้องจัดแล้วค่ะ